ครับ ก็สวัสดีครับผม ผมพ่อน้องมีบุญนะครับ วันนี้ก็จะมา ฝากสวัสดีกับสมาชิกใหม่ครับ ตัวนี้ชื่อน้องมีสุขครับผม น้องมีสุขก็เป็นแมวจรเหมือนกัน แนะนำตัวพี่ด้วยลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นมีสุขครับ มาอยู่ได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วครับ อันนี้มีสุขได้มายังไงหรอ ก็เป็นน้องเขาเป็นแมวจรอยู่ในหมู่บ้านครับ และทีเนี้ย แม่เขาทิ้ง โอ้ไม่ต้องกลัวแม่เขาทิ้งครับ เพราะว่า เหมือนแบบ แม่เขารู้อะแม่แมวเขารู้ว่า มีสุขเนี่ยเขา ไม่แข็งแรงครับเพราะเขาพิการ เขาพิการตรงไหนก็คือเขาพิการสองขาหลังครับสองขาหลังเขาเดินไม่ได้ ทีนี้แม่เขาก็ไม่เลี้ยงครับ แม่เขาก็ไม่เลี้ยง แต่สองขาหน้าเขา แข็งแรงปกติดีนะ สองขาหน้าเขาแข็งแรงปกติดี ก็มีสองขาหลังนี่แหละ คือตอนที่เจอ เขาใช้สองขาหลังเดินไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็มีคาดว่า มีสุขเนี่ยเขาจะกัดนิ้วตัวเอง คาดว่ามีสุขเขาคงกัดนิ้วตัวเองครับ เพราะว่าเนี่ย เขาจะมีแผล เขาข้างขาข้างซ้ายหลังเขาไม่มีนิ้ว แต่ขาข้างขวาเขามีปกติ ตอนที่เจอเขาเป็นแผลแบบ ไม่มีนิ้วเป็นแผลสดเลย แต่ตอนนี้รักษาหายแล้ว แผลเริ่มตกสะเก็ดแล้ว คือมีสุขเนี่ยพอเราเห็น ผมก็นึกถึงมีบุญเนาะ นึกถึงมีบุญสงสารเขาก็เลย อยากช่วยเหลือเขาครับ อยากช่วยเหลือเขาอยาก ช่วยเหลือเขาคาดว่าถ้าสมมติเรารักษา ตอนเนี้ยให้มีสุขอ่ะเขาไปรักษากับคุณหมอประจำของมีบุญอยู่ ก็คือคุณหมอระบบประสาทที่บางพระ ตอนนี้ให้กินยาก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าสมมติไม่ดีขึ้นหรือยังไง หรือรักษาไปเรื่อยๆก็จะฝังเข็ม ถ้ายังไม่ดีขึ้นนะก็จะฝังเข็มครับ ก็จะต้องฝังเข็ม เพราะว่า นี่ให้ดู มีสุดชัดๆให้ดูมีสุดชัดๆ <laughs> ก็จะต้องให้เขาฝังเข็มครับ เพราะว่า คาดว่าถ้าฝังเข็มแล้วน่าจะดีขึ้น น่าจะดีขึ้นครับ ตอนนี้เขาก็เดินลากแต่เขาเดินไวอยู่นะครับ แล้วจากสันนิษฐานเบื้องต้นแล้วเขาไม่น่าจะเป็นโรคเดียวกับมีสุขครับ ไม่น่าจะเป็นโรคเดียวกับมีสุข ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร ก็เลยอ่ะ ใครคล้องจองกับมีบุญก็เป็นมีสุขละกัน ก็เป็นมีสุขละกัน <coughs> ตอนที่มาอยู่แรกๆอ่ะเขาเหมือนแบบเขาคงเจอเหตุการณ์อะไรที่ตกใจมาก่อน เพราะว่า ตอนพามาอยู่ที่บ้านใช่ไหมแค่ได้ยินเสียงประตูปุ๊บเขาก็ตกใจเขาก็วิ่งหลบแล้วนะ วิ่งหลบละวิ่งหลบเข้าห้องละใต้เตียงอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เขาเริ่มชินแล้วครับเริ่มชินแล้ว เริ่มชินแล้ว ส่วน เรื่องอาหารการกินเขาทานอาหารเม็ดได้ครับเขาทานอาหารเม็ดได้ปกติ ก็จะไม่ค่อยให้เขากินอาหารเปียกครับจะไม่ค่อยให้เขากินอาหารเปียกเพราะว่า อาหารเม็ดจะมีโภชนาการสูงมากกว่า ก็ให้กินอยู่ตอนเช้าเพราะว่าอาหารเปียก <coughs> อาหารเปียกให้กินตอนเช้าเพราะว่า เขาต้องกินยาเม็ดใหญ่ก็เลยต้องบดใส่อาหารให้เขา เป็นยาบำรุงประสาทครับเพื่อจะได้กลับมาได้ เพื่อจะได้กลับมาเดินได้ ส่วนเรื่องขับถ่ายครับผม <laughs> สนใจ ส่วนเรื่องขับถ่าย ก็ต้องคอย ช่วยเหลือเขาครับเรื่องขับถ่ายเพราะว่าเขาไม่ยอมเข้ากระบะทรายเองเวลาเขาอึใช่ไหม อึตูดเขาอะช่วงล่างเขาอะ เขาจะยกขึ้นไม่ได้เวลาเขาขับถ่ายอะ ถ้าเขาปวดจริงๆเขาก็จะอึอึเลยอึใส่อึอึออกมาเองแล้วก็ เปิดตัวเขาเองเลยครับ เปิดตัวเขาเองเลย เคยเห็นแหละอึถ่ายทีนี้เราก็เลยต้องมาดูแลเขาอีกทีนึงดูแลเรื่อง ขับถ่ายครับก็คือ เช้ากลางวันเช้ากับเย็นพยายาม ให้เขาเข้ากับให้พยายามให้เขาอึแต่เขาบึอึเบ่งอึเองครับ แต่บีบฉี่ ปัสสาวะเนี่ยก็ต้องคอยปัสสาวะก็ต้องบีบให้เขาครับบีบให้เขาเพราะเขาไม่ฉี่เองแต่เขาอึเองแปลกไหม แปลกไหม อึเองแต่ไม่ฉี่เองก็คอยบีบเช้าเย็นเหมือนกันครับแล้วก็มีก่อนนอนมั่งเขาก็เก่งนะกินน้ำเองกินน้ำเก่งได้ เรื่องการกินก็ ทิ้งอาหารเม็ดไว้ให้เขาครับทิ้งอาหารเม็ดไว้ให้เขาแล้วเขาก็จะกินเองแต่เรื่องขับถ่ายเนี่ยต้องมาดูแลเขาอีกทีนึงเพราะว่า ต้องคอยบีบฉี่ต้องคอยบีบฉี่ <laughs> นั่งนิ่งเลย ส่วนเวลานอนเนี่ย เวลานอนก็ให้เขานอนข้างล่าง ให้เขานอนกับพื้นครับไม่ได้ให้เขานอนบนเตียงเหมือนมีบุญ เพราะว่าเขาเดินได้ใช่ไหมเวลาเขาอยู่บนเตียงอ่ะเขาซนละส่วนหนึ่งเราก็เลยไม่ได้นอน อีกส่วนหนึ่งก็คือกลัวเขาตกเตียงนะครับเพราะเขาอะกระโดดลงมา กระโดดลงมาข้างล่างกลัวเขากระโดดลงมาข้างล่างก็เลยให้เขานอนกับพื้นทีเนี้ยเหมือนแบบพอเขานอนกับพื้นข้างล่างใช่ไหมตอนกลางคืนเขาก็คงอยากนอนใกล้เราอ่ะ เขาก็จะไปซอกเตียงเพื่อที่จะได้นอนใกล้ๆเราเหมือนแบบอยากจะขอให้เรามานอนด้วย อยากจะขอนอนกับเราด้วย <laughs> ขอเรานอนด้วยเขาก็ฉลาดรู้เรื่องนะครับ ส่วนนี้ เป็นตุ๊กตากระต่ายครับอันนี้คุณแม่ซื้อมาให้อยากให้เป็นตุ๊กตาประจำตัวของมีสุขเขา เหมือนมีบุญนะครับมีบุญก็มีปลาส้มใช่ไหมมีบุญมีปลาส้ม อันนี้ก็เลยตัวเท่ากับมีสุขเลยตัวเท่ากับมีสุขเลย จะโตเดี๋ยวอีกสักพักก็โตขึ้นแล้วครับ เรื่องการดูแลรักษา มีสุขก็คุณหมอเขาบอกว่าอย่ารอให้เขาโตมากกว่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวรอให้เขาโตมากกว่านี้ก่อนแล้ว เดี๋ยวค่อยเอ็กซเรย์เรื่องสันหลังกระดูก เพราะคาดว่า จะมีเกิดเกี่ยวกับอุบัติเหตุอะไรของเขาไหมอะไรเงี้ยพอจะรักษาได้ไหม แต่ถ้ารักษาไม่ได้ก็ดูแลเขาไปอย่างนี้เหมือนเดิมครับเพราะเห็นแล้วก็สงสาร นึกถึงมีบุญทันทีเลยครับถ้ามีบุญเราไม่ได้ช่วยมาวันนั้นเนาะ เขาก็คงจะอยู่ไม่ถึง1 ปีไม่มีสุขก็เหมือนกันครับ ถ้ามีสุขเขาแข็งแรงใช่ไหม สีก็น่ารัก ก็คงถ้าเขาแข็งแรงมีสุขก็คงจะไม่ได้มาอยู่ที่นี่เหมือนกัน <laughs> ก็คงจะมีคนรับเลี้ยงไปแล้วมีคนเอาไปแล้ว แต่นี่เขาพิการไงขาหลังแต่แผลเริ่มดีแล้วครับแผลเริ่มแห้งแล้ว แผลเริ่มแห้งแล้วเขาก็ซนตามธรรมดา ตอนนี้มีบุญก็ ประมาณจะ2 เดือนแล้วใกล้จะ2 เดือนแล้วครับก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะคิดถึงดูคลิปเก่าๆมีคลิปที่ยังไม่ได้ลงก็ลงยังคิดถึงเหมือนเดิมไม่เคยมาเข้าฝันเลยมีบุญ แต่ก็ยังรดน้ำยังให้ข้าว ให้น้ำมีบุญกินอยู่นะ นี่ก็เข้ากับพี่ๆได้ไหม เข้ากับพี่ถิงถิงได้ครับ พี่ถิงถิงจะคอยดูแลมีสุขตลอดเวลา พี่ถิงถิงจะคอยดูแลมีสุขตลอดเวลา ก็มีนำโชคกับ ซินซินนี่แหละที่เขาจะไม่ค่อยยุ่งกัน <laughs> ไม่ชอบเด็กมั้งไม่ชอบเด็ก ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับมีสุขด้วยหวังว่าอันนี้ผมหวังนะหวังว่าเขาคงจะ แข็งแรง เขาคงจะไม่เป็นแบบมีบุญนะเขาคงจะไม่เป็นแบบมีบุญ <laughs> ไงมีบุญเอ๊ะมีสุขฝากเนื้อฝากตัวพี่หน่อยฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับอันนี้ก็ใส่ชุดเสื้อผ้าของมีบุญครับ ใส่เสื้อผ้าของมีบุญ <laughs> ตอนนี้เขาก็เริ่มชินกับพี่ในบ้านพี่ๆในบ้านแล้วพาออกมาข้างนอกได้ พาแบบใส่เสื้อผ้าได้แล้วก็ ถ้าเขาตกใจเขาก็จะวิ่งวิ่งเร็วมากวิ่งเหมือนหนูเลยจู๊ดวิ่งวิ่งเข้าห้อง ไปหลบที่ปลอดภัยเพราะว่า ตอนมาแรกๆให้เขาอยู่ในห้องอย่างเดียวเขาก็คงคิดว่าในห้องเนี่ยปลอดภัยที่สุด ปลอดภัยที่สุดโอเคครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำตัว มีสุขยังไงก็ขอบคุณครับขอบคุณมากๆที่คอยเป็นกำลังใจให้กับมีบุญมานะครับ ยังคิดถึงอยู่ยังคิดถึงขอบคุณมากๆขอบคุณที่คอยติดตามมีบุญคอยแชร์เรื่องราวของมีบุญนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับมีสุขด้วยอีกคนนึงนะไปก่อนครับบ๊ายบาย อยู่ขยับขาเก่งเก่งไปก่อนลูก